ตลาดรถมือสองต้องสั่นสะเทือนกับรถดีเดย์แน่นอนครับ เพราะตอนนี้ครับดีเดย์มีโปรโมชั่นหลากหลายครับ พร้อมส่วนลดมากมายครับ กับราคารถที่รถมือสองต้องสั่นสะเทือนแน่นอนกับเจ้าคันนี้ครับ ตอนนี้ผมกำลังอยู่กับเจ้า Toyota Revo นะครับ สองจุดสี่ เจ Plus ต้องบอกว่าคันนี้เป็นรถที่สวยงามแล้วก็ราคาไม่แพงจริงๆครับ คันนี้เราขายอยู่เพียง สามแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นครับ ต้องบอกว่าถูกมากๆกับราคานี้ ผ่อนเริ่มต้นเพียง หกพันเจ็ดร้อย บาทครับ ใครมีรายได้ไม่ถึง หมื่นห้าพัน สนใจหารถสร้างงานสร้างอาชีพ คันนี้มาดูพร้อมๆกันครับ สีบางๆ ป้องป้องป้องแบบนี้พร้อมติดสติ๊กเกอร์ของ Z Edition เพิ่มเติมมาให้ด้วยเพิ่มความลงตัวสวยงามนะครับ รถเดิมๆ เลขไมล์ผ่านการใช้งานมาเพียง หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพัน กิโลเท่านั้นถือว่าเลขไมล์สวยมากๆ กับรถปี สิบหก ครับ ผ่านการใช้งานมาปีละไม่ถึง สองหมื่น โล ต้องถือว่าวิ่งน้อยมากนะ คันนี้นะครับ ช้าคุณพลาดแน่นอนครับ